ดูทางขึ้น ตอนนี้เราจะไปปีนผากันแล้ว สุดยอดครับทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึง สวัสดีครับทุกคนครับ นนท์เองนะครับ ตอนนี้นนท์อยู่ที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมาจังหวัดกระบี่ นนท์กำลังจะเดินทางไปเที่ยวไร่เล นนท์ก็จะไปนอนชิลๆที่รีสอร์ทชิคๆไปเที่ยวหากิจกรรมทำแบบเฟี้ยวๆนะ ซึ่งเป็นขึ้นชื่อของไร่เลอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเดากันได้ คราวที่แล้วนนท์มากระบี่ นนท์ไม่ได้ไปเที่ยวไร่เลก็เลยรู้สึกพลาด ครั้งนี้กลับมาก็เลยมาให้เวลากับไร่เลเยอะๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะ9โมงแล้วนะครับ เรือออก9โมงนะข้อดีของการมาขึ้นเรือที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมาเนี่ยก็เขาจะออกเป็นช่วงรอบเวลา เช่น9โมง10โมง แต่ว่ามีอีกท่าหนึ่งก็คือขึ้นตรงอ่าวนางได้ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งตะวันตก อันนี้ฝั่งตะวันออก
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way up and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. 'Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way.
ตอนนี้นะครับเราถึงไร่เลแล้วนะ นนท์จะไปเช็คอินช่วงประมาณใกล้ๆเที่ยง ตอนนี้เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟนั่งชิลๆแล้วกัน กินข้าวเช้า กินกาแฟจบเช้านี้ แผนที่ เราพักอยู่ที่ไร่เลการ์เด้นโอ้อยู่นู่นนะครับ เดินไกลอยู่นะเนี่ย นนเดินมาที่ตรงถนนคนเดินตรงหาดไร่เล แล้วก็ตอนนี้มาจองปีนผาช่วงบ่ายอยู่ที่ไร่เล Rock Climbing นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่เจ้าของนะครับพี่เจนนี่พี่เจนเป็นอดีตทีมชาตินะครับปีนผาด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันช่วงบ่ายว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวนนท์ก็จะออกไปหาข้าวกินกาแฟกินนะครับ ตรงถนนคนเดินนี่แหละ เดินมาหากาแฟกับข้าวกิน อยากกินกาแฟสดมากๆ โอเคครับ มื้อแรกของเราเป็นเบรคฟาสต์นะ แล้วก็กาแฟลาเต้ไม่หวาน1แก้ว ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะ กินนี่แหละ feel ต่างชาติ เบคอนเขากรอบมาก ใช้มือแล้ว ดู ดูทางขึ้น เขียวชุ่มฉ่ำมาก คือถ้าตอนเมาๆนี่มีโอกาส <laughs> กลิ้งตกได้ ตอนนี้นนท์อยู่ที่ห้องพักแล้วนะ นนท์พักอยู่ที่ไร่เลการ์เด้นวิวคืนละ 790 บาท ที่นี่จะเป็นที่พักแบบบังกะโล แล้วก็เลือกวิวเอา มันดีตรงที่ว่าตรงเนี้ยมันอยู่แบบเนินเขาอะแล้วมันเป็น feel แบบสวนอะตรงตามชื่อรีสอร์ทนั่นแหละ แต่ทีนี้คุณก็ต้องเลือกว่าจะเลือกวิวไหน วิว garden หรือว่า sea view นนท์เลือก sea view เพราะอยากนั่งดูทะเลชิลๆ แต่ก็ยังอยู่ในบรรยากาศสวนแบบนี้ แล้วห้องก็เป็นแบบเนี่ยบังกะโลไม้ไผ่ห้องพัดลม พอเข้ามาในห้องนี่ทุกคนจะเห็นว่ามีที่นอนใหญ่เลย มีมุ้งให้นะครับ โซนตรงนู้นก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเหรอ ก็มาส่องกระจกดูได้ แล้วก็มีฝั่งที่เป็นโซนนั่งพัก พอโซนนั่งพักตรงนี้คือ present หน่อย เพราะว่า <laughs> เป็นหน้าต่างที่มองเข้าไปในห้องน้ำได้นะ คือมันเป็นแบบบังกะโล แล้วมันก็ดูแบบอยู่กับธรรมชาตินะครับ มันก็เลยแบบ feel แบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวนนท์นั่งพักผ่อน แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนกางเกงนะ เตรียมตัวเพื่อไปปีนผาช่วงบ่าย ตอนนี้เราจะไป ปีนผากันแล้ว ตอนนี้นนเดินมาที่จุดปีนผาจุดแรกเป็นจุดสำหรับเริ่มต้นนะ beginner อันนี้คือพี่เจนะครับพี่เจจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับเราในการปีนผาครั้งแรกของนนท์เดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่อุปกรณ์ก่อน
สวัสดีครับ ครับ อุปกรณ์หลักเลยครับ
นะครับ อ่าฮะพี่เจ
จะมีตัวสายรัดสะโพกนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มี
รองเท้า
รองเท้าครับรองเท้าสำหรับปีนหน้าผาโดยเฉพาะใช่ครับโดยเฉพาะแล้วก็มีถุงแป้งอีกตัวหนึ่งถุงแมกนีเซียม
สำหรับปีนหน้าผาโดยเฉพาะ ก็คือถุงแมกนีเซียมแบบเอาไว้ทามือใช่ไหมพี่กันลื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งสำหรับหมวก
มีหมวก safety อ่าฮะก็เอาไงดีพี่เจเดี๋ยวสำหรับนนท์จะเริ่มตรงไหนก่อน
นิรภัยครับใช่ครับ เดี๋ยวเราจะปีนอันนี้ก่อนหัดปีนอันเล็กๆครับสำหรับคนไม่เคยปีนมาก่อนใช่
อ่าฮะ อันเล็กๆ แค่เล็กๆก็ดูเสียวแล้วนะ
คือการปีนหน้าผานะครับมันต้องมี buddy นะครับผมไม่สามารถปีนคนเดียวได้มีคนคอยคุมเชือกข้างล่างอีกคนหนึ่งและคนปีนหนึ่งคนครับสมมติว่าคนข้างล่างนี่คอยคุมเชือกหมายถึงว่าเขาปีนขึ้นมาตกลงมาก็คนข้างล่างคอยดึงเชือกไว้อะไรเงี้ยครับไป
ครับ มาครับเมื่อกี้พี่เจบอกแล้วว่าเชือกจะต้องตึงสุดนะครับแล้วก็พยายามใช้ขากับมือในการไต่ขึ้นไป ความสูงแค่นี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะแอบเสียวๆนะครับก่อนปีนขอดมยาดมสักนิดหนึ่งนะ
ปีนดึงดึงเลยนะโอเคนนท์ลองนั่งบนเชือกดูก่อนก็ได้ครับ เอ็นหลังปล่อยมือเลยครับปล่อยมือนะครับเอ็นหลังมาเลยขาตึงๆ
ได้เหรอพี่
ปล่อยได้ปล่อยดูลองดูปล่อยเลยปล่อยเลย นี่ไง
โอ้ เดี๋ยว
เนี่ยวิธีการนั่งบนพักเรือนะเวลาลงมาครับ เอ็นหลังมาเยอะเลยครับเอ็นหลังเยอะเลย เอ็นหลังมาเลยครับปล่อยมือเลยเยี่ยม
โอ้
โอเค
ต้องบอกว่าตอนปีนน่ะนนเหมือนใช้แรงแขนเยอะนะครับแล้วก็ตอนปีนไปไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวกับช่องไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความตื่นเต้นแล้วก็ความยากอยู่เหมือนกันนะในระดับหนึ่งเดี๋ยวนนจะลองซ้อมปีนอีกรอบสำหรับระดับ5เมตรก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านหลังคือ25เมตร เดี๋ยวเราจะปีนจุดที่2นะครับของ 1 2 3
ไปเลยครับ
มา ทำไงพี่
ขึ้นไปไล่ขาไปเรื่อยๆมือสูงๆไว้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอกมุกว่าฝั่งขวามีตรงจับอะไรโอเค
อ่าฮะ สุดยอดครับทุกคนเราอยู่ที่ยอดอันนี้ 1 2 3 ใช่ไหมพี่ โหถ้าฟ้าเปิดจะสวยกว่านี้มาก ความรู้สึกตอนนี้เหนื่อยแต่โคตรแบบ happy อ่ะเหมือนเอนโดฟินใช่ไหมสารฮอร์โมนพวกเนี้ยครับมันหลั่งนะมันเป็นการออกกำลังกายแล้วมันก็ขึ้นมาแบบทำสำเร็จอ่ะ ฝนตกแล้วนะครับเราจะย้ายไปอีกจุดหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ปีนผาลงมาหรือเปล่า เรามาอยู่จุดปีนผาจุดที่2นะครับตรงนี้เรียกว่าหาดถ้ำพระนางเดี๋ยวเราจะขึ้นรูทนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วก็สามารถขึ้นได้หวั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าอันเนี้ยดูแบบปีนยากนะดูสูงๆเพียวๆทริปนี้คือดีมากๆพกมาปีนผาด้วยเป็นยาดม Black Inhaler ยาดมสีดำจากแบรนด์ Peppermint Field แบบเวลาดมแล้วมันสดชื่นแบบโล่งจมูกอ่ะแล้วตัวเนี้ยเขามียูคาลิปตัส oil เพิ่ม2เท่าใครที่มีอาการแบบคัดจมูกหรือว่าวิงเวียนศีรษะอะไรเงี้ยช่วยได้ดีมากๆแล้วอย่างนะที่นนท์ชอบคือเรื่องของสีหลอดนะคือเป็นหลอดสีดำเข้มๆแล้วก็ดูแบบมีสีเขียวตัดเวลาผู้ชายพกมันก็แบบดูเท่ๆอย่างเรานี่เอามา match เข้ากับชุดเลยเห็นไหมเสื้อเขียวนะครับกางเกงดำ <laughs> ลูกค้าต้องหลงรักแหละไปเดี๋ยวเราไปเริ่มปีนผากัน
เท้าซ้ายข้างในนี้มือขวา นั่นแหละตรงนั้นแหละ แต่เท้าขวาขึ้นบนนี้เลย ยืนไปเลยนั่นแหละ
ขึ้นมาด้วยคนเดียวนะครับอยู่บนหน้าผาแบบนี้ ยอด happy ว่ะ ดู ทำได้ ลงมาดูดิ เหงื่อแตกนะครับไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งทีนี้ก็ต้องดูสภาพอากาศเหมือนเดิม สู้กัน จุดถ่ายรูปอันนี้เป็นบริเวณถ้ำค้างคาวนะสวยมากด้วยวิวที่เป็นปากถ้ำใหญ่ๆแล้วก็มองออกไปจะเห็นหาดของถ้ำพระนางถูกไหมพี่นี่เรามาเย็นแล้วนะแต่จริงๆถ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรเงี้ยฟ้ามันเปิดมันจะแบบสวยงามอลังการมากๆเดี๋ยวนนท์ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโรยตัวอีกที่หนึ่ง สวยมากๆ ให้ดูทางขึ้นบันไดลิงนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึง เราจะได้โรยตัวด้วยตัวเอง โดยให้พี่บินลงไปก่อน
แล้วทีนี้เวลาจะลงใช่ไหมครับ เราเอามือลูบตัวนี้
อ๋อ โอเค รูปแบบนี้เลยแล้วค่อยๆลง
ไปแล้วก็สไลด์ นี่ก็ลงไปใช่ครับ
โอเค สไลด์ตรงนี้ แล้วค่อยๆนอนลง
ขากว้างๆกว้าง
จบนะครับ วันนี้อากาศไม่เป็นใจ แต่เราก็ทำได้ เรามากับพี่เจ แล้วก็พี่บีมนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับประสบการณ์การปีนผาการโรยตัวครั้งแรกของนนท์กีฬาปีนผามันเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์อ่ะแล้วถ้าเราได้ลองมาเล่นลองมาสัมผัสมันจริงๆอ่ะมันแบบ feel แบบเฮ้ยมันจะติดใจฝากร้านพี่เจไว้หน่อยไร่เล Rock Climbing นะครับ ทุกคนหล่อลื่นเป็นไงล่ะ โอ้โห ว้า แสบร้อน ลื่นไปแล้วรอบหนึ่งเราจะต้องไม่ลื่นอีก รองเท้านี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด หมูกระเทียมไข่ดาว ต้มยำปลากระพง สั่งมะพร้าวน้ำหอมมากิน ร้านนี้อร่อยนะ อร่อยมาก
Thank you the Blanco Bar, yeah, and thank you the Riley Clinic Pharmacy. When you have money, yeah, when have broken have more 3,000 baht, one more tip from blue. Ow! Hey, all right, hey, all right. Don't worry, me happy.
กลับมาอาบน้ำนอนแล้ว อยากบอกทุกคนว่าวันนี้มันมีความสุขมากๆ เราได้ปีนผาครั้งแรกแล้วก็รู้สึกมันไปกับมันแล้วมันแบบทำได้มันแบบมันมีความสุขอะคืนนี้ก็ Good night เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีบตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนจะไปเดินเที่ยวสำรวจไร่เล Good night เช้านี้นะครับนนท์จะพาทุกคนนะเดินสำรวจอ่าวไร่เลย์จุดมุ่งหมายของนนท์อีกอย่างคือวันนี้จะพาไปจุดชมวิวถ้าขึ้นไปได้เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักมากตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดละ น้องๆเห็นไหมเป็นข้างแว่นมีทั้งหมดประมาณ 7 ตัว นี่ครับทุกคนนนอยู่ตรงหาดถ้ำพะนางรูทเดิมเหมือนเมื่อวานแต่ว่าวันนี้อากาศดีขึ้นเยอะข้างหลังนั้นคือแฮปปี้ไอแลนด์นะครับเกาะเล็กๆถ้าน้ำแห้งสามารถแบบเดินไปได้ตอนนี้ก็ต้องใช้อาศัยการว่ายน้ำข้ามไปมีบริการเช่าเรือคายักด้วย น้ำใสมาก เดี๋ยวเราเดินไปนู่นก็คือถ้ำค้างคาว อันตรายนะครับห้ามขึ้นจุดชมวิวแผนที่จุดชมวิวและลากูนอ๋อคือลากูนมันคือ 90 เมตร 90 เมตรแต่แบบชันมากๆนี่คือทางขึ้นจุด viewpoint นะครับจุดชมวิวแล้วก็ไปลากูนได้แต่เขาปิดห้ามขึ้นนะครับเพราะว่ามันอันตรายเกินอันตรายมากๆนะเนี่ยหินเป็นแบบเนี้ยก็ต้องรอช่วงที่แบบไม่ใช่ช่วงที่ฝนตกเยอะๆอะไรเงี้ยติดการพาไปชมลากูนกับจุด viewpoint ของไร่เลไว้ก่อนเดี๋ยวไว้มาปีนผารอบหน้าจะพามา
And I believe in you and me. So darling, please.
นนเดินมาหาดไร่เลฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งนี้คือแบบโหนักท่องเที่ยวเยอะกว่าตรงแบบถ้ำพะนางอีกคือฝั่งนี้มันเป็นหาดยาวนะหาดทรายแบบยาวแล้วก็เหมาะกับการแบบมานอนอาบแดดหรือว่ามาเล่นฟุตบอลเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็จุดเนี้ยเขาได้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกด้วย ว้าว สวยมาก หาดลับ หาดนี้ชื่อว่าต้นไทรดูวิวข้างหลังนู้นดิ ที่จริงหาดนี้มีจุดให้ปีนหน้าผาด้วยโหสวยมากตรงนี้ ดูน้องดิ เราจะไปใกล้น้องได้ไหมอ่ะ <laughs> น้องมีลูกด้วยดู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  น้องกินผัก น่ารักมาก น้องใส่แว่นดูดิ ก็จบทริปไร่เล 2 วัน 1 คืนกับการมาเที่ยวชิลๆนอนรีสอร์ทชิคๆแล้วก็ได้ไปปีนหน้าผาครั้งแรกซึ่งมันแบบโอ้โห happy มากๆ happy แบบนอนไม่หลับอ่ะเมื่อคืนอ่ะมันรู้สึกแบบมันตื่นเต้นมัน happy เหมือนมันทำอะไรสำเร็จอ่ะคือแล้วมันเหมือนเสพติดเลยอ่ะก็เดี๋ยวมีเวลามากๆเนี่ยก็จะมาอีกครั้งหนึ่งไร่เลอ่ะมันเป็นแหลมมันเป็นอ่าวนะเล็กๆมันไม่สามารถเดินข้ามมาได้มันจะต้องใช้การนั่งเรือนะครับนั่งเรือก็มาจากอ่าวน้ำเมาหรือว่าจะขึ้นจากอ่าวนางก็ได้ที่นี่มีหาดให้นอนพักชิลๆนอนอาบแดดได้แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากนะครับถ้ำค้างคาวสวยจุดปีนผาตรงถ้ำพระนางเนี่ยก็เป็นแบบวิวสวยอ่ะใครไม่ได้แบบปีนผานะครับก็มาถ่ายรูปกันได้หาดทรายขาวน้ำใสถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนนท์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย